อ่า โฟร์อีฟ คะวันนี้รางวัลที่เราได้รับรางวัลอะไรเอ่ย
อ่า Best Music of the Year สาขา Female Group ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างก่อน
ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าโห แบบศิลปิน T-Pop ในปีนี้เรียกได้ว่าครึกครื้นมากแล้วก็แต่ละคนเก่งและมีความสามารถมากๆเลยค่ะ ก็จริงๆโหอยากให้ทุกคนได้รางวัลนี้เลย เพราะว่าทุกคนเก่งกันมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดค่ะ
แต่จริงๆด้วยความแบบว่า โฟร์อีฟ ของเราเนอะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายอะสำหรับรางวัลนี้หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ เลยเหรอคะ
คือปีที่ผ่านมามันก็มีแบบหลายวงที่เขาก็ทำผลงานดีเหมือนกัน เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ค่ะ ก็ขอบคุณทางแฟนคลับ Four Eyes ทุกคนนะคะ ที่โหวตให้พวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ต้องถามว่าความรู้สึกตอนที่เขาประกาศว่าแบบว่าเป็น โฟร์อีฟ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆมันก็เซอร์ไพรส์ อืม ก็คิดว่าจริงๆทุกคนเหมาะสม กับรางวัลนี้ทุกคนเลยและทุกวงที่เข้าชิงเลยก็ต้องขอบคุณ จริงๆค่ะที่ได้เป็น โฟร์อีฟ นะคะก็จะ นั่นแหละค่ะ
พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
ต้องถามว่าด้วยความที่เขาบอกว่า โฟร์อีฟ เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนทำให้ T-Pop เราเนี่ยกลับมาแบบว่า รุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งอ่ารู้สึกยังไง
โหอันอันอันนี้เอาตรงนะในใจแบบว่า แบบ อยากขอบคุณ แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทุกคนที่แบบว่ามองเห็นศักยภาพแล้วก็เหมือนแบบ มันคือการลงทุนด้วยอะเนาะเรื่องนี้อยากแบบขอบคุณที่แบบกล้าลงทุนกับเรื่องพวกนี้จริงๆขอบคุณที่ทำให้แบบว่าเออในวงการ T-Pop ตอนเนี้ยค่ะมันแบบคือคืนได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเขามากจริง
ใช่ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางค่ายอื่นด้วยค่ะ ที่แบบว่ากล้าที่จะลงทุนด้านนี้นะคะ เราหลังๆมาเราเริ่มเห็นมีเกิร์ลกรุ๊ปมีบอยแบนด์มีศิลปินเดี่ยวคือมีแบบเยอะมากๆ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันแบบมันเริ่มคึกคืนแล้วก็ขอบคุณมากๆที่กล้าทำสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆ พวกเราได้โชว์ศักยภาพด้วยค่ะ
และจากตรงนี้ไปเอ่อเราจะได้เห็นอะไรจาก โฟร์อีฟ บ้างเอ่ย
โอ้โห มีแต่เรื่องโยนกันอย่างนี้เลยเหรอ ก็หลังจากนี้ไปก็จะได้เห็นพวกเราผลงานใหม่ ๆ เหมือนเดิมค่ะ เป็นศิลปินแล้วก็จะทำผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆ ก็หวังว่าผลงานที่เราทำเนี่ยมันจะแบบทำให้หลาย ๆ คนเซอร์ไพรส์ได้ ให้หลาย ๆ คนรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เหรอ โฟร์อีฟ อะไรอย่างนี้ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ได้
ฝาก T-Pop ของเรากันหน่อยดีกว่า
ฝาก T-Pop รายการเหรอคะ
ไม่ฝาก T-Pop
วงการ T-Pop
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยฟังเพลงของพวกเราค่ะ T-Pop นะคะ T-Pop ทุกๆวงและทุกๆศิลปินนะคะ บอกเลยว่าเพลงไทยมันก็ไม่ได้น้อยชาติไหนค่ะ
เออ
ตึงค่ะตึงมากค่ะช่วยสนับสนุนนะคะ เพลงไทยก็
ไปได้
มีดี
ใช่ค่ะ
วงทุกค่ายตั้งใจทำงานค่ะเราเราอาจจะ พูดโดยรวม Exactly ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าจากการทำงานที่พวกเราทำมาจากตัวจากค่ายพวกเราเองจากค่ายที่เรารู้จักอะไรเงี้ยค่ะทุกคนทำงานกันหนัก แล้วก็ตั้งใจตั้งใจทำผลงานจริงๆ เราคิดว่าผู้บริโภคเปิดใจแล้วฟังเพลงไทยกันเยอะๆก็จะดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ